นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปฏิปเทอาคัจฉันเตมนุเส ทิสวากุหิงวังกตาบัปปโตติ ปัจฉันติมนุสาทูเรติวตันตีติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้รับประทานแสดงวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในเวสสันดรชาดกปวนเวสกันที่สี่สืบอนุสนธิเทศนาต่อไป เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายดำเนินตามความตามกระแส วาระพระบาลีดังต่อไปนี้ เตจัตตาโรขัตติยา บางเมื่อกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ดำเนินตามมรรคาอันจะไปสู่เขาวงกตณการครั้งนั้น ครั้นได้ประสบพบเห็นบุคคลผู้สัญจรเดินสวนทางมาก็ออกพระวาจาถามว่าทางไปเขาวงกตไปทางไหน เขาวงกตอยู่ใกล้หรือไกลเป็นประการใด คนทั้งหลายครั้นได้เห็นกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์นั้นแล้วต่างก็พากันสังเวชสลดใจและเต็มไปด้วยความกรุณาสงสารต่างก็ พากันกล่าวว่า ทูเร วงกตบัพพโตเขาวงกตนั้นอยู่ไกลมากอยู่ถึงป่าหิมพานต์ ครั้นกล่าวดังนั้นแล้วต่างก็พากันเดินหลีกไป เตอุโภปิกุมาราฝ่ายว่าสองกุมารคือพระชาลีและพระกัณหานั้น ครั้นทอดพระเนตร เห็นพฤกษาริมมรรคา มีดอก งดงามต่างก็ร้องอ้อนพระบิดาพระมารดาด้วยความอยากได้พฤกษาชาติทั้งหลายก็ปรากฏดุจดังว่ามีชีวิตวิญญาณบันดาลกิ่งอ่อนโน้มลงมาสองกษัตริย์ก็เก็บประทานแก่ลูกยาได้ดังพระทัยประสงค์ควรเป็นอัศจรรย์เหตุดังนั้นก็ด้วยอำนาจพระบารมีของพระหน่อพระชินสีซึ่งจะได้สำเร็จแก่พระโพธิญาณ เชตะคระโตก็หนทางจากกรุง เชตุดรจนถึงสุวรรณคีรีบรรพตกำหนดได้5 โยชน์ แต่สุวรรณคีรีถึงโกนติมาราธีกำหนดได้อีก5 โยชน์จากโกนติ มารานที่ต่อไปอีก5 โยชน์ถึงอัญชนาคีรีต่อนั้นอีก5 โยชน์จนถึงบ้านตุณวิถาริทันทพรามคามต่อจากนั้นอีก10 โยชน์จึงถึงเจตราชธานีรวมมัคคาวิถี30 โยชน์โดยคณา แต่หน่อพระบรมศาสดาเสด็จดำเนินไป ได้ในวันเดียวเพราะเทพพยดาเจ้าย่นมัคคาให้เพราะเห็นเหตุนั้นไซ พระอรรถกถาจารย์เจ้าจึงได้กล่าวเป็นพระบาทคาถาไว้ว่า สังขิปีสุปทังยักขา อนุกัมปายะธารเก นิขันตทิวะเสเนวะ เจตระทูทะมังปากมุงดังนี้แปลความว่าเทพพยดาเจ้าทั้งหลายได้ย่นย่อมัคคาด้วยความกรุณาในสองพระกุมาร คือพระชาลีและกันหาสี่กษัตริย์จึงได้พากันเสด็จดำเนินมาจนถึงบรรลุถึงพระนครเจตราชในวันที่เสด็จออกจากกรุงเชตุดรนั่นเองตถาในการครั้งนั้นในกรุงเจตราชมีกษัตริย์เสวยราชสมบัติอยู่ถึง 60,000 พระองค์ มหาสัตโต บางเมื่อหนอพุทธพงศ์องค์พระมหาสัตว์เจ้าพร้อมด้วยมเหสีและพระโอรสพระธิดาเสด็จคมนาการมาจนถึงกรุงเจตราชแล้วก็พากันเสด็จขึ้นไปยับยั้งอาศัยอยู่ในศาลาแห่งหนึ่ง ใกล้ประตูพระนครฝ่ายมิ่งสโมสรพระนางมัตตี ซึ่งเป็นเอกอัครนารีผู้สมบูรณ์ด้วยวัจจริยาก็ทรงปฏิบัติพระภัสดานวดฟันพระบาทและทรงปัดกวาดผงธุลีแล้วก็เสด็จประทับนั่งอยู่ที่ประตูบันศาลาอันเป็นที่สัญจรไปมาแห่งประชาชนด้วยประสงค์จะแจ้งยุคนว่าพระเวสสันดรเสด็จมาถึงแล้วณ การครั้งนั้น ตะมันถังปกกาเสนโตสัทธาอาหะ ปางเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์จะทรงโปรดประทานแสดงเนื้อความนั้นให้ปรากฏชัดจึงมีพระพุทธดำรัสเป็นพระบาทพระคาถาว่าเจติโยปริกริงสุ ทิสวารักขณมาคตังสุ ขุมารีอายังอัญญาปฏิกาปริทาวติ ดังนี้เป็นต้น แปลความว่าเจโต อันว่าหญิงชายชาวนคร ซึ่งสัญจรไปมาทั้งหลาย ได้เห็นพระนางพระยาเจ้ามัทรีก็จำได้ ต่างคนต่างก็ขึ้นไปวันทนาการ แล้วพูดกันว่าอายังอายา พระเจ้าแม่มัทรีพระองค์นี้แต่ปางก่อนเคยทรงพระวอทองเสด็จไปมา มีพระวิสูตรป้องปิดมิดชิดดี แต่บัดนี้ดูประหลาด แต่ชั้นฉลองพระบาทก็มิได้น่าอัศจรรย์ ต่างคนต่างก็พากันเข้าไปทูลพระเจ้าเจตราชให้ทรงทราบเนื้อความ เตเจตราชาโน ครั้นพระยาเจตราชทั้งหลายได้สดับข่าวว่าพระเวสสันดรบรมพงศ์โพธิสัตว์เจ้า เสด็จมาพร้อมด้วยพระชายาและพระโอรสพระธิดา ต่างพระองค์ก็ทรงโศกากันแสนให้ จึงพากันเสด็จมาแล้วกราบทูลปฏิสันถานไต่ถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ พระองค์ไม่มีพระโรคาอาพาธเบียดเบียน ยังเป็นสุขสำราญอยู่หรือพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบิดาและพระมารดาของพระองค์เล่าก็ยังทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพาธอยู่หรือประการใด ทั้งประชาชนชาวศรีวิรัตทั้งหลายก็ยังสุขสบายดีอยู่หรือ ทั้งโยธาในพระ ธาราของพระองค์ยังพร้อมเพรียงอยู่หรือ การที่พระองค์เสด็จมาแต่สี่กษัตริย์ สิ้นหนทางอันไกลกันดารเช่นนี้ เป็นเพราะศัตรูเบียดเบียนคิดกำจัดหรือเพราะเหตุผลประการใด พระพุทธเจ้าข้า อัฏฐมหาสัตโต ครั้งนั้นพระเวสสันดรผู้มหาสัตว์เจ้า เมื่อได้สดับดังนั้น จึงตรัสตอบคำปฏิสันถานของพญาเจตราชทั้งหลายว่า ข้าแต่พญาเจตราชผู้เป็นมิตรของข้าพเจ้าทั้งหลาย สมเด็จพระบิดาพระมารดาและพระประยูรญาติทั้งหลายของข้าพเจ้านั้น ปราศจากโรคาพาอาพาธเป็นสุขสบายดีอยู่ และชาวพระนครศรีพีทั้งหลายก็สุขสบายดี แต่ข้าพเจ้ามีเหตุอันเกิดขึ้นคือ ชาวพระนครทั้งหลายเขาพากันโกรธข้าพเจ้า ว่าได้บริจาคพระยาคชสาร ปัจจัยนาค อันประเสริฐให้เป็นทาน เขาจึงพากันฟ้องพระบิดาให้ขับไล่ข้าพเจ้าเสียจากพระนคร ข้าแต่พระยาเจตราชทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งสี่มีความประสงค์ที่จะไปสู่เขาวงกต ถ้าพระองค์ทรงทราบมรรคา ก็ขอทรงพระกรุณาชี้บอกแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ตโนราชาโน ในลำดับนั้นพระยาเจตราชทั้งหลาย ก็ทรงทูลบ่ายเบี่ยงว่า เทวาข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอเชิญพระองค์ทั้งสี่เสด็จประทับยับยั้งอยู่ที่นี่ก่อนเถิด ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจักไปสู่กรุงเขตคอนกราบทูลขอโทษกับพระราชบิดา เพื่อว่าจะทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัยโทษ แก่ พระพุทธองค์ หนอพระบรมศาสดาจึงตรัสห้ามว่า มาโวรุจิตะขมนังข้าแต่พระยาเจตราชทั้งหลายขอพระองค์อย่าทรงปรารถนาที่จะกระทำเช่นนั้นเลยการลงทันตกรรมขับไล่ครั้งนี้มิได้เป็นความพอพระทัยของพระราชบิดาหากแต่ชาวพระพาราเขาเห็นด้วยการกราบทูล เพราะฉะนั้นพระองค์ทั้งหลายจะทรงเสด็จไปก็จะหาประโยชน์อันใดมิได้ พระยาเจตราชทั้งหลายกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าต้องการเช่นนั้นก็ตามแต่พระทัยของพระองค์เถิด ข้าแต่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายกรุงเจตราชนี้ให้พระองค์ทรงครอบครองขอพระองค์จงเสด็จประทับอยู่ณที่นี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า พระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็ตรัสตอบว่า นะเมฉันโทข้าแต่พระองค์ทั้งหลายเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนักแต่ข้าพเจ้าหาชอบใจที่จะอยู่ในเมืองนี้ไม่ชอบแต่จะออกจากบ้านเมืองไปอยู่ในราวป่า เพราะข้าพเจ้าจะยินยอมอยู่ที่นี่ชาวสีพีทั้งหลายรู้เข้าก็จะอาฆาตเคียดแค้นพระองค์ จะก่อเวรก่อภัยกันไม่หยุดหย่อนเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะขอถวายบังคมลาพระองค์ไปอยู่ที่เขาวงกตนู้น ถ้าพระองค์ทรงทราบมรรคาก็ขอได้โปรดกรุณาชี้บอกด้วยเถิด เตเจตราชาโน พระยาเจตราชทั้งหลายครั้นทรงวิงวอนพระโพธิสัตว์เจ้าให้กลับพระทัยมิได้เช่นนั้นแล้วก็ชวนกันกระทำสักการะบูชาแล้วเชิญเสด็จเข้าไปสู่พระราชวังแต่พระบรมพงโพธิสัตว์เจ้าหาได้เสด็จไป พระยาเจตราชทั้งหลายจึงตกแต่งพระบรรณศาลานั้นถวายเป็นที่พักและทรงจัดการให้พิทักษ์รักษาเป็นอันดี สมเด็จพระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัตสีและชาลีและกันหาก็ทรงประทับยับยั้งอยู่ในบรรพตศาลานั้นตลอดราตรีหนึ่ง ครั้นรุ่งขึ้นเช้าพระองค์ก็ทรงอำลาพระยาเจตราชทั้งหลายเสด็จดำเนินต่อไป พระยาเจตราชทั้งหลายก็ตามเสด็จไปส่งจนล่วงทางไปได้15 โยชน์จนถึงคีรีวนทวารประตูป่ายังมักคาอีก15 โยชน์ก็จะถึงเขาวงกตครั้งนั้นพระยาเจตราชทั้งหลายก็เสด็จยับยั้งอยู่แทบประตูป่าทูลบอกซึ่งมักคาว่า ทเว พระพุทธเจ้าข้าขอเชิญพระองค์ทรงสดับเถิด ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะทูลบอกมรรคาให้พระองค์เสด็จไปโดยสะดวก ซึ่งเป็นที่สำนักแก่พระฤาษีองค์หนึ่ง ซึ่งก่อปูนกองอัคคีบูชาไฟยับยั้งอยู่ พระองค์พร้อมด้วยพระโอรสพระธิดา และพระมเหสีเสด็จยับยั้งอยู่ ณ ภูเขาใด ภูเขานั้นมีนามว่า ภูเขาคันธมาศ ต่อจากนี้ไปก็จะถึง ภูเขาวิบูลยบรรพต อันดาษเดือนด้วยรุกขชาติหลายอย่างต่างชนิด ต่อจากนั้นจะถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีน้ำลึกเต็มไปด้วยหมู่มัจฉานานาชนิด น่าใคร่ชมอันมีนามว่าเก ตุมวดีนที ต่อจากนี้ก็จะถึงมหานิโครธต้นไทรใหญ่ ประจำเป็นเจ้าป่า มีผลอันโอชะหวานรสหวาน ต่อจากนั้นไปก็จะถึงภูเขานาริกบรรพต สูงนักหนา เมื่อเสด็จดำเนินไปตามมรรคาทิศอีสาน ก็จะได้ประสบซึ่งสระใหญ่มีนามว่ามุจริน อันดาษเดือนไปด้วยดอกบัวมีประการต่างๆ เมื่อเสด็จดำเนินต่อไปก็จะถึงไพศาลอันอุดมด้วยรุกขชาติต่างๆ ผลิดอกออกผลน่าทัศนา เบื้องหน้าแต่นั้นก็จะได้ประสบสระโบกขรณีสี่เหลี่ยมมีน้ำใสสะอาด มีท่าราบเรียบสะอาดดีบริบูรณ์ด้วยดอกเบญจพรรณและมัจฉาชาติทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่นั้นไปทางทิศอีสานก็ถึงบริเวณเขาวงกต ขอเชิญพระองค์ทรงสร้างบรรณศาลา บำเพ็ญพจน์อยู่ณสถานที่นั้นเถิดพระพุทธเจ้าข้า เอวังวุตเต ปางเมื่อพญาเจตราชทั้งหลาย ทูลบอกมัคคาถวายพระบรมโพธิสัตว์เจ้าดังนี้แล้ว ต่างถวายบังคมลา สี่กษัตริย์ก็พากันเสด็จสัญจรสืบไป ฝ่ายพญาเจตราชทั้งหลาย ครั้นส่งสี่กษัตริย์ไปแล้ว ต่างก็พากันทรงดำริว่า นานไปเบื้องหน้าอันตรายจะเกิดขึ้นแก่พระเวสสันดรได้ ปัจฉามิตรทั้งหลายอาจจะตามไปเบียดเบียนดีทา ครั้นทรงดำริชนี้แล้ว ก็ทรงเรียกซึ่งพรานไพรคนหนึ่ง ชื่อว่าเจตบุตร ซึ่งมีร่างกายกำยำล่ำสัน เป็นคนฉลาดว่องไวในศิลปศาสตร์การยิงธนู ให้มีหน้าที่เป็นนายประตู คอยพิทักษ์รักษาเวสสันดรให้ปลอดภัย ครั้งสั่งแล้วพระยาเจตราชทั้งหลายก็เสด็จกลับพารานคร เวสสันตโรปิ ฝ่ายพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์เจ้า พร้อมด้วยพระโอรสพระธิดาพระนางมัตสีต่างก็พากันเสด็จ จรลีดำเนินรอนแรมไปตามมัคคาที่พญาเจตราชทั้งหลายทูลถวายไว้จนตราบเท่าบรรลุถึงซึ่งจตุรัสโบกขรณีอันมีอยู่ในบริเวณเขาวงกตซึ่งจะเป็นที่ยับยั้งบำเพ็ญพจน์ของพระองค์สืบไป ตัสมิงคเนสักกัสสะภวานังในขณะเมื่อพระพุทธองค์และพระเวสสันดรพร้อมด้วยมิ่งสมรพระนางมัตสีและพระชาลีกันหาโอรสพระธิดาได้พากันเสด็จคมนาการรอนแรมมาจนถึงจตุรัสโบกขรณี บริเวณคีรีเขาวงกตณครั้งนั้น สักกราชนาง ปัตถุกรรมพลศิราอาจของ โกลีเทวราช ก็แสดงซึ่งอาการร้อนและแข็งกระด้างเป็นอัศจรรย์ทั้งนี้ด้วยอำนาจพระบารมีของหน่อพระชินสีอันจะได้สำเร็จแก่พระโพธิญาณท้าวมัคควานจึงได้ทรงรำพึงพิจารณาดูก็ทรงรู้ชัดด้วยอำนาจทิพยจักษุว่า มหาสัตโต บัดนี้พระเวสสันดรผู้มหาสัตว์เจ้าจะทรงบรรพชาสร้างสมเนคขมะบารมีควรแล้วที่เราจะช่วยส่งเสริมให้สำเร็จสมพระหฤทัย ซึ่งตรัสเรียกวิษณุกรรมเทพเทวบุตรแล้ว ก็เทวดำรัสตรัสสั่งว่า ดูก่อนวิษณุ เทพท่าน จงรีบลงไปนิรมิตอาสมพร้อมด้วยสมณบริขารให้ครบไว้ในเวิ้งบริเวณภูเขาใหญ่อันมีนามว่าวงกต เพื่อให้พระเวสสันดรผู้โพธิสัตว์เจ้าทรงบำเพ็ญ พจน์โดยสะดวกดีแล้วจงกลับมา ครั้นพระวิษณุ เทพกรรมบุตรรับเทวบัญชาแล้วก็รีบลงสู่บริเวณเขาวงกตนิรมิตอาสมบทไว้สองสถานและที่จงกรมสองแห่งสำหรับจงกรมในเวลากลางวันและกลางคืนแล้วบันดาลให้ ภูมิภาคราบรื่นเป็นที่สำราญใจของผู้ที่ได้พบเห็น บริบูรณ์ด้วยต้นไม้มีดอกออกผลน่าพึงชมภายในอาสมนั้นก็ได้นิรมิตบรรพชิตบริขารให้ครบครันแล้วนิรมิตอักษรไว้ที่ประตูบรรณศาลาว่าเยเกจิปัปพชิกามาถ้าบุคคลผู้ใดใคร่ ผู้หนึ่งใคร่จะบรรพชาก็จงยับยั้งอยู่ในบรรณศาลาและใช้สอยบริขารเหล่านี้ตามใจปรารถนาเถิด ปฏิ กะมาเปตวาแล้วพระวิษณุกรรมเทพ ก็ใช้เทวอาชญาขับไล่สัตว์ร้าย แลเหล่านกที่มีเสียงน่ากลัวทั้งหลาย พร้อม พวกยักษ์ร้ายและภูตผีปีศาจให้ปราศนาการไปให้ไกลบริเวณอาสมสถานแล้ว วิษณุกรรมบุตร ก็อันตรธาน มายังดาวดึงส์พิภพ ตามเดิม มหาสัตโตปิ ครั้งนั้นพระเวสสันดรมหาสัตว์เจ้าผู้บำเพ็ญ สมติงสบารมี เมื่อทรงพาพระราชบุตรและมเหสีเสด็จดำเนินมา เอกปทิมัคคาทิสุวา ก็พบซึ่งหนทางอันน้อยเรียงกันไปให้ทีละคนทีละคน หน่อพระทศพลก็ทรงกำหนดในใจว่าสถานที่นี้น่าจะเป็นที่อยู่แห่งบรรพตแล้วก็เสด็จดำเนินเข้าไปจนถึงบรรณศาลาให้นางวัตสีและพระชาลีกันหาคอยท่าอยู่ภายนอกส่วนพระองค์เสด็จไปภายในพอได้ทรงประสบอักษรที่บานประตูก็ทรงรู้ว่าเป็นด้วยเทวานุภาพจึงเปิดประตูเข้าไปภายในทรงวางพระขรรค์ไว้แล้วทรง ผัดพระภูษา ผ้าเปลือกไม้และผ้ากรอง กระหนวดมุ่นพระเกศาให้มีปริมณฑลดังชฎา ทรงหนังมฤคาเหนืออังสะประเทศกายเพศเป็นพระดาบส มีพระกรถือไม้เท้าแล้วก็เสด็จดำเนินออกมาทรงเปล่งพระวาจาสามครั้งว่าอโหสุขังปรมังสุขังปัปปชาบรรพชาเป็นบรมสุขหนอน่าอัศจรรย์จริงหนอแล้วก็เสด็จขึ้นสู่ที่จงกรมไป กลับไปกลับมา ครั้นแล้วก็เสด็จออกมาพระชายาและพระโอรสเมื่อพระนางมัตสีและพระชาลีกันหาทรงเห็นก็จำได้จึงพากันเข้าไปกราบไหว้พระบาทแล้วตามเสด็จเข้าไปในบรรณศาลาพระยา นางพญามัตสีก็ทรงเพศเป็น ตาปสินีส่วนพระชาลีกันหาก็ทรงบรรพชาเช่นเดียวกันสี่กษัตริย์ทรงมีความยินดีด้วยการบรรพชาพระ ยาดาปสินีจึงทูลพระราชสามีจะถวายบังคมลา เข้าป่าไปแสวงหาผลไม้มาถวายเมื่อพระโพธิสัตว์เจ้าทรงอนุญาตแล้วพระนางก็เสด็จไปทรงกระทำอยู่ดังนี้เป็นอาจินวิสัยฝ่ายพระเวสสันดรพระบรมโพธิสัตว์เจ้าจึงตรัสกับพระนางมัตสีว่าดูก่อนเจ้ามัตสี นับแต่วันนี้เราชื่อว่าเป็นบรรพชิตแล้ว ธรรมดาว่าสตรีทั้งหลายย่อมเป็นที่หม่นหมองแก่การประพฤติพรหมจรรย์ เพราะเหตุฉะนั้นนับแต่วันที่เราบรรพชานี้ เจ้าอย่าได้มาสู่สำนักของพี่ในการอันไม่สมควรเลย พระนางมัทรีก็ทรงรับคำพระภัสดาเจ้า แล้วสี่กษัตริย์ทรงบำเพ็ญกิจบรรพชาด้วยเนกขัมมะบารมี ทรงแผ่ไมตรีไปแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยอำนาจพรหมวิหารสัตว์ทั้งหลายในบริเวณ5 โยชน์ จากบรรณศาลาต่างก็มีเมตตารักใคร่ มิได้ทำร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ฝ่ายพระนางมัทรีตปาสินี พอเวลาเช้าก็ทรงกระทำกิจวัตรปฏิบัติพระภัสดา แล้วทูลฝากพระลูกยากราบลาเข้าสู่ป่าแสวงหาผลไม้ ครั้นได้พอแล้วต้องการแล้วก็เสด็จออกจากพระอาสม ทรงเชยชมพระชาลีกันหาด้วยความสุขเกษมเปรมปรี กษัตริย์ทั้งสี่ทรงสถิตอยู่ในบริเวณเขาวงกตด้วยความสำราญปราศจากอันตรายมาแผ่วพาน นับการได้7 เดือน โดยกำหนดด้วยประการฉนี้ อาตมภาพได้รับประทานวิสัชนาพระสัทธรรมเทศนา เวสสันดรชาดกปณปเวศกันที่สี่ก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติเทศนาไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้